ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Chic Chic Channel กดตรงนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ
Chic Chic Channel ค่ะ วันนี้นะคะ Chic Chic Channel ก็มีของขวัญสุดพิเศษมามอบให้กับน้องฝนกับน้องเติ้งค่ะ คู่รักคู่หวานของช่องของเรานะคะ
ของขวัญสุดพิเศษนั้นก็คือ
นี่เลยค่ะ ที่พักสุดหรูสุดโรแมนติกที่โรงแรม Crest Resort and Pool Villa จังหวัด Phuket ค่ะ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะพี่ฝัน
เข้าไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ฝันนะคะจะพาไปชมห้องพักกันก่อนนะคะ คืนนี้จะได้สวีทสวีทกันนะ
ห้องพักนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะสำหรับ
อยากเห็นนะครับพี่ฝัน
ใช่ค่ะ
คู่รักนะครับ
ถูกต้องค่ะพี่คอสก็คือห้องพักเนี้ยเรา request มาเพื่อคู่รักคู่นี้เลย นี่ค่ะ เป็นไง สวยหรูโรแมนติกไหม ห้องนี้นะมีชื่อว่า Deluxe Sea View ค่ะ มีเตียงคู่อย่างนี้นะ ได้นอนกอดกันอุ่นๆ แล้วก็มีโซฟานั่งเล่นได้แบบกระหนุ่งกระหนิงกันนะเขินแทนน่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้พี่ฝันไปนอนไหนอะ
พี่ฝันก็ต้องไปนอนคนเดียวสิเอ้ยไม่ใช่ เออใช่ต้องนอนคนเดียวเพราะเรามากันคนเดียวพี่ฟอนก็ต้องนอนอีกห้องนึงไง
อ๋อ
เราก็จะได้นอนเต็มๆอ่าอย่าไปดูข้างหลังกันเลยนะคะ
อ่านั้นไปดูข้างหลังข้างหลังคืออะไรครับ
สามารถมองกระจกได้บานใหญ่ๆอย่างนี้เลยอ่างล้างหน้าอยู่ตรงนี้นะ
อ่าง
และตรงนี้ก็คืออ่างอาบน้ำห้องนี้มีอ่างอาบน้ำในตัวด้วย
เดี๋ยวอ่างในตัวไม่เท่าไหร่ลงสองคนได้ปะเนี่ย
ได้สบาย
ใหญ่มากเลยค่ะ
มันใหญ่มากจริง
มันใหญ่มากเลยค่ะ
สามารถนอนอาบน้ำให้กันได้แบบถูหลังถูหลังอะ
นี่
ทำไมเรา
นี่นี่ดูดู
ทำไมเขินแทนเนี่ย
เราก็อยากมีอย่างเขาบ้างอะ
นี่นี่ อ่ะถูหลังให้หน่อยสิคะถูหลังให้
โอ้ยนี่
โอ้
หน่อย
ย
เอ๊ะนี่ดูหน้าแดงเลยครับ
ดูดิเขินเนี่ยอ่านี่ค่ะ
สองห้องเลยครับสองตู้
นี่ให้เก็บเสื้อผ้าได้แบบสบายๆเลย แล้วตรงนี้นะก็จะเป็นห้องห้องน้ำ
ห้องน้ำค่ะ
แล้วก็ห้องอาบน้ำแบบยืนอาบนะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปชมวิวข้างนอกกันต่อเลยค่ะ
ถ้าถ้า นี่ค่ะถ้าเขินกันนะคะ
ปิดม่าน
ปิดม่านได้จ้าแต่อย่ามองเขานะ
อืมอยู่กันสองคนไม่มองกันเองแล้วจะใครจะมอง
พอพอเลี่ยนแล้วครับไปครับไปดูวิวข้างนอกกันดีกว่าไป
โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันเลยค่ะ นี่นะพอยามเย็นนะแล้วก็ออกมาชมวิวทะเลแล้วก็พระอาทิตย์ตกดินแบบสวีทหวานกันได้สองคนเลยนะ
โอ้นู่นนะครับดูทะเลครับโอ้โห
สวยงามมากเลยอ่ะ
อื
สวยไหมสวยไหมนู่นอ่ะ
ม
สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ
โอ้ดูครับภูเขา
อาทิตย์กำลังตกดินเลยเท
ทะเล
เป็นไงบ้างสองคนถูกใจไหม
ถูกใจมาก
ใจมาก
งั้นเดี๋ยวพาไปดูห้องพี่ฝันเลยแล้วกัน
เฮ้ย หนูอยากเห็นเหมือนกัน
มาเลย
วิวจะสวยเท่าห้องเราได้ไหม
นี่แล้วนี่ก็คือห้องพี่ฝันนะนี่ ห้องพี่ฝันนะจะเป็นแบบเตียงเดี่ยวสองเตียงเลย ที่นี่นะคะเขาจะตกแต่งแบบสบายๆสไตล์เรียบหรูแต่ modern เอ้ย
โอ้ย
และนี่ระเบียงห้องนอนพี่ฝันนะก็จะเป็นแบบชมวิวทะเลพระอาทิตย์ตกดินได้เหมือนกัน
อืมแต่อันนี้เป็นสระว่ายน้ำที่เล่นรวมๆกันได้หมดเลยไหมทุกห้องใช่ไหม
ใช่เป็นสระว่ายน้ำกลางค่ะ
อันนี้หินอะไรเหรอคะพี่ฝัน
อ๋อ อันเนี้ยคือไปถามพนักงานมาเขาบอกว่าในระหว่างการก่อสร้างหินเนี้ยเขาสกัดไม่ออกคือมันสกัดยาก
อ่า
สกัดออกยากเขาก็เลยเหมือนสร้างโรงแรมต่อไปเลยทับไปเลย
ก็เลยเป็น signature ของหินไปเลย
มันก็เลยกลายเป็น signature ของโรงแรมเป็นเอกลักษณ์เนี่ยและที่โรงแรม Crest Resort and Pool Villa นี้นะคะก็มีกิจกรรมให้เราได้ทำเยอะแยะด้วยเลยค่ะนอกจากจะว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำกลางนี่โต๊ะพูลด้วยให้เราแบบ
เล่นเป็นไหมเล่นเป็นไหม
นะ เล่นเป็นไหมสอนเขาหน่อยส
พอได้ครับ
เอ๊ะสอนิเขาหน่อยสิ
เขาเรียกว่าเป็นการสอนแบบโอบกอดเล็กๆน้อย
ได้ได้
ไปเอาไม้มาไม้มาอุ้ยมีออกเอวด้วยออกเอวด้วยแล้วเล่น
ๆ เป็นไงคะแทง
เฮ้ยเฮ้ย
แทงอะไร
เฮ้
แทงอะไรในส่วนตรงนี้นะคะที่เรายืนอยู่นี้นะคะก็เป็นสระว่ายน้ำกลางของรีสอร์ทที่นี่ค่ะโอเคอย่าพวกเราขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะ
ย
อิจฉา โอ้โหแต่ก็เพื่อเขาแล้วเนาะ ไหนมาดูคู่นี้หน่อยสิโอ้โหสวีทมากเลยอะ
มาเล่นน้ำด้วยกันไหมคะ
เอาเลยจ้า
<laughs> ไปดีกว่าเราไปตรงนู้นดีกว่า
ไปนู้นดีกว่าตรงนู้นวิวสวย
อ่ายิ้มหน่อยครับ อ่าเปลี่ยนท่าแล้วเปลี่ยนท่าโอ้โหยิ้มหน่อยมองตากันมองตากัน
Mini heart mini heart
mini heart ทำไงอาขี่คอขี่คอ
โอ้โห
อ่าเป็นไงบ้างครับวิวสวยงามไหมครับ
วิวสวยมากเลยค่ะ
รู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะที่นี่นะคะโรงแรม Quest Resort and Pool Villa นะคะเขาทำจุดชมวิวได้สองร้อยสี่สิบองศาเลย
โอ้สองร้อยสี่สิบองศาเลยเหรอ
เราสามารถมองวิวได้แบบกว้างมากๆเลยค่ะทุกคน
แทบจะหมดทะเลเลยค่ะ
อ๋อ
อ่าใช่รอบเลยค่ะหนึ่งสองสาม
เนี่ย
สวยค่ะวิวสวย มาก
mini heart mini heart
เอา mini heart หน่อย
นี่ค่ะ อาสไลโย
사랑 해 사 랑 해
사 랑해 요
사랑해 นะ
นี่
หนึ่งสองสาม
ไปได้แล้วครับไปกินข้าว
อันนี้ผัดเปรี้ยวหวานหมูนะคะ
ทำไมกินน้อยจังไดเอทเหรอ
อุ้ยทีละนิดทีเพราะว่าของมีเยอะมากเลย
นี่ครับ มัสมั่นไก่
โอ้โหคู่รักเราใส่เสื้อสีเดียวกันด้วยไข่ดาวโอ้ยบำรุงน่าดูเลยอ่ะ
ผัด ผัดซีอิ๊วไข่ดาวไข่ต้มเนี่ย
เฮ้ยสงสัยจะมีหลานน่ะ อ้าวคนนี้ยังไงเนี่ยกินอะไรบ้างครับ
อาหารเช้าค่ะมีติ่มซำด้วยอาหารที่นี่เยอะแยะมากเลย
นี่แต่งตัว นี่แต่งตัวสวยเหมือน
เหมือนใครคะ
เผื่อมาเจอเปล่าเผื่อเจอเนื้อคู่เปล่า
โอ้ย เผื่อมีหลงเข้ามาบ้างอืมอร่อยมากๆเลยค่ะ
กินอะไรอ่ะเฟรนช์ฟราย
ใช่เป็นเฟรนช์ฟราย
โอเคนั้นกินกันให้เต็มที่เลยครับ
ค่ะ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่
บุฟเฟ่ค่ะ
ไม่อั้น อ่านี่นะครับเป็นการปะมวยกันระหว่างคู่รักนะครับอันนี้เราซ้อมซ้อมจริงๆกันละกันไหนซ้อมนี่เราซ้อมนี้อ่าซ้อมยับซ้ายยับขวายับซ้ายยับขวายับซ้ายยับขวาโอ้นี่โอเคที่นี่นะเขาก็มียิมใช่ไหม
ใช่ค่ะมียิมค่ะสำหรับคนที่แบบว่ารักสุขภาพต้องแบบทุกวันเขาก็จะมีให้เลยค่ะมีทั้งลู่วิ่งมีทั้งทุกอย่างเลย
ยิมออกกำลังกายใช่ไหม มียิมให้เล่นไหนไหนอันนี้ก็มีหลายแบบใช่ไหมอันนี้พวกเขาเรียกว่าอะไรยกน้ำหนัก
ใช่ นี่ยกน้ำหนักค่ะ
นี่ยกนี่ยกอันนี้เวทใช่ไหมเวท
พอออกกำลังกายมาเหนื่อยๆนะคะก็จะมีเครื่องซาวน่าด้วยค่ะนี่
อ๋อเป็นห้องเลยใช่ไหม
ห้องซาวน่าอ่า
เดี๋ยวเราไปดูโอ้ย สวยงาม
ก่อนจะไปอาบน้ำนะคะก็ต้องมาซาวน่านิดนึง
พี่คอสก็ไม่เคยไปซาวน่านะอ๋อมันจะมีผิงไฟอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะจะมีน้ำให้เราใช่ไหมคะ
คือยังไงอ่ะแล้วมันจะเหงื่อออกเงี้ยเหรอ
ใช่เหมือนเราอบอบไอน้ำอะค่ะ
อ๋อ โอ้โหฟิตร่างกายน่าดูครับโอ้โห
โอ้
โอ้ยที่รักเหนื่อยไหม
มีเหงื่อแตกเลยโอ้
เหนื่อยมากเลยค่ะ
โอ้ยอิจฉาความหวาน
อ๋อ
นี่มีซับเหงื่อกันด้วยโอ้
อ๋อ
ย
อืมขอบคุณค่ะ
สุดยอด อ่านี่นะครับคู่รักเรากำลังลงมาแล้วครับ เดี๋ยวเขาจะพาไปนวดสปากันนะครับ
นวดสปาเลยเหรอคะ
ใช่ไปดูกันครับเป็นไง
อุ้ย
อ่านี่นะครับอันดับแรกทำอะไรครับ
ล้างเท้าก่อนนะ
ล้างเท้าก่อนนะครับนี่คู่รักของเรา
ที่นี่มีบริการเสริมเนาะเป็นนวดสปา
อ่
ใช่
เอ
า
แล้วดูอ่างข้างหลังสวยมากเลยพี่สัน
อ นี่
ระหว่างเขานวดเท้าอยู่
ใช่ค่ะ
นี่พามาดูอุ้ยนี่เขาเรียกอ่างอะไรนะกุชชี่ป่ะ
อ่ะ
อ่างยากุซี่
จะ จากุชี่รู้สึกสบายขึ้นใช่ไหมคะ
สบายมากเลยค่ะ
นวดสิครับ
รู้สึกคะ
ได้ครับ
โอ้ยโอ้ยผ่อนคลายมากเลยค่ะ
อ่านวดนวดฟินไหม
รู้สึกดีไหมคะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ
แหม ช่างอิจฉาเหลือเกิน
อ่ะนวดแขนหน่อยค่ะนวดแขนหน่อย
นี่ อื
อื
ม อ่าเนี่ยนะครับพี่คอยก็พามาชมวิวบรรยากาศภายนอกที่พักนะครับ โอ้โห นี่เราก็มาเล่นน้ำอีกรอบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรามาเล่นน้ำที่สระกลางของโรงแรมนะคะ
โอ้โหแล้วดูวิววิวข้างหลังสิ
นี่
วิวสวยมาก
อืม เหมือนในหนังเลยอะ
คือมันเป็นสระรอบอะ
ล้อมล้อมรอบใช่ไหม
สระ ล้อมรอบใช่ เรามองได้ถึง สองร้อยสี่สิบ องศาเลย
อ่านี่ทำไมเขาต้องอยู่ใกล้กันตลอดเนี่ย
อ้าวเพราะวันนี้เขาพามาฮันนีมูน
ฮันนีมูนโอ้โห
ใช่ ไงก็พี่ฝันพามานี่ไง
อ่า
สุดยอดแล้วดูวิวดูวิว
เนี่ยดูดิสวยมากเลยอ่ะสวยมากเลยอ่ะ
ดูวิวข้างหลังนะครับโอ้โหนี่ติด
ใช่แล้ว ติดภูเขาติดทะเลเลยนะเราก็เล่นน้ำกันมาสักพักแล้ว
ทะเลภูเขาเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ พวกเราจะขอตัวไปแต่งตัวสวยๆ ไปเตรียมตัวนะคะสำหรับ
เตรียมตัวอะไรครับ
ดินเนอร์เย็น
ดินเนอร์ค่ะ เรามีดินเนอร์สุดพิเศษนะคะให้กับคู่รักคู่หวาน
โอ้ ย
เฮ้
ของช่องเราน
ย
อยากแต่งตัวแล้วอ่ะ
ะ อ่าเดี๋ยวตอนเนี้ย
จัดเต็มเลยนะจัดเต็มเลยนะ
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอตัวขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วแต่งชุดสวยๆกันนะคะ
อ่าพี่ฝันพาโอ้จะเรียกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวดีไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ คือเรามีเซอร์ไพรส์นะ แต่เรายังไม่ได้บอกเขาให้เขารู้ว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์อะไร รู้แต่ว่าดินเนอร์แค่นั้นเอง
อ่า โอเคหลับตาไว้ก่อนนะหลับตาไว้ก่อนนะ
โอเคปิดตาไว้ก่อนนะ ตามมาค่ะ ตามมา ปิดตาไว้ก่อนนะ ห้ามเปิดตานะอาถึงแล้ว ยืนอยู่ตรงนี้นะ อย่าเพิ่งเปิดตานะ โอเค
อ่าเปิดตาเลยครับ
โอ
โอ้
สวยไหม
เซอร์ไพ ร
โอ้ยสวย
ส์
สวยมาก
มากเลยอ่ะ
นี่เราจัดให้พิเศษเลยนะสำหรับดินเนอร์วันนี้ค่ะเอาล่ะสองคนนี้เข้าไปนั่งรอเลยไงล่ะ แล้วก็นั่งชมพระอาทิตย์อู้ยมีขยับเก้าอี้ให้ด้วย
อุ๊ย อุ๊ย
ตอมอิดขึ้นแบบ
โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ
พรูดเลยเออ
โอ้มีการแบบว่าดึงเก้าอี้ให้ด้วยกันน่ะเฮ้ยไหนไหนหันหน้ามาหน่อยยิ้มหน่อยอุ้ย
มีความอิจฉาอย่างแรง อิจฉาอย่างแรงคนไม่มีคู่อย่างเรานี่ทำยังไงดีเนี่ย
ก็มีคู่บ้างสิคะ
อิจฉาอื้อหือดูดูอิจฉา
โอ้ ต้องรีบหาแล้วล่ะ คู่อยู่ไหนจ้ามาหาหน่อยสิ <laughs> โอเคประกาศทางนี้เลยนะเนี่ย ตอนนี้นะก็ให้ทั้งสองคนนะนั่งชมพระอาทิตย์ไปพลางๆกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวพี่ฝันจะเอาอาหารสุดพิเศษมาให้
อืมสุดพิเศษอีกแล้ว
ใช่เดี๋ยวจะจัดมาให้พิเศษเลยโอเคเดี๋ยวพี่ฝันไปเตรียมอาหารก่อนนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
มาแล้วค่ะทั้งสองคนอาหารสุดพิเศษที่พี่ฝันไปเตรียมมาไว้ให้
อ่ามาเลยครับมาเสิร์ฟเลยครับ
นี่เลย นี่เลย อาหารพิเศษมาก
โอ้ยซี
นี
ๆ ขอ่งโปรดทั้งสองคนเลยนะ
ฟู้ด โอ้ยของโปรดมากเลยอ่ะ
นี่ดูนะครับมีทั้ง ปูทั้งกุ้งปลาหมึกโอ้โห
ใช่
เป็นไงบ้างครับ
เนี่ยจัดให้พิเศษเลยทั้งหอย โอ้โห ทุกอย่างเลย
โอ้ยอาหารทะเลแบบเพียบพร้อมมากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และนี่นะเป็นอาหารสุดพิเศษที่พี่ฝันเตรียมมาให้น้องฝนกับน้องเติ้งเลย อาหารเซตนี้นะมีชื่อว่า Sea Crest
โอ้ย
นี่
น่าจะราคาสูงมากเลยค่ะ
ไม่แพงเลยฝน เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ทานได้ถึงสองคนเลยนะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทเองเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้ย ยกมากันทั้งทะเลเลยค่ะทั้งกุ้งหอยปูปลาปลาหมึก
ใช่ โอ้โหจัดเต็มแน่นอนค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้นะคะเราก็ต้องปล่อยให้สองคนนี้เขาดินเนอร์สวีทหวานซึ้งกันไปก่อนนะคะ ถ้าใครที่กำลังมองหาโรงแรมสวยๆ วิวสวยๆ นะคะ ก็มาในที่นี่ค่ะ โรงแรม Quest Resort and Pool Villa จังหวัด Phuket ค่ะ และตอนนี้นะคะ พี่ฝันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ให้สองคนนี้เขาสวีทกันต่อค่ะ บ๊ายบาย